สวัสดีทุกคนนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะเราจะมาดูในเรื่องของขนาดไอออนค่ะ ขนาดไอออนเอ่อตัวการวัดก็คือพิจารณาคล้ายกับขนาดอะตอมเลยนะคะ หลักการพื้นฐานยังมาจากขนาดอะตอมอยู่นะคะ แต่เราจะเพิ่มเติมจุดเล็กจุดน้อยเข้าไปอีกเล็กน้อยนะคะ ซึ่งไอออนพูดถึงไอออนก็จะมีทั้งหมดสองชนิด เราขอเริ่มชนิดแรกที่ไอออนบวกนะคะ ไอออนบวก อ่ะเราจะมาเปรียบเทียบนะคะ อันที่หนึ่ง นะคะ ไอออนบวกกับขนาดอะตอมนะคะ ขนาด อะตอม กับขนาดของไอออนบวกนะคะ ขนาดอะตอมกับขนาดของไอออนบวกเนาะอ่า ขนาดอะตอมกับขนาดไอออนบวกอ่าเราจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ขนาดอะตอมกับขนาดไอออนบวกตรงนี้ ยกตัวอย่าง สมมุติเป็นอลูมิเนียม สามบวกนะคะ อ่าอลูมิเนียมกับอลูมิเนียมสามบวกนะคะอลูมิเนียมเนี่ยจัดเรียงตอนได้เป็นสอง แปด สามนะคะ ขณะที่อลูมิเนียมสามบวกต้องเอาอิเล็กตรอนออกไปสามตัวเหลือแค่ สอง แปดนะคะ ดังนั้น นะคะ เมื่อเป็นอลูมิเนียมที่เป็นอะตอมเนี่ยจะมีระดับพลังงานทั้งหมดสามระดับนะคะ แต่เมื่อเป็นไอออนบวก จะมีระดับพลังงานแค่สองระดับ ดังนั้นจำนวนระดับพลังงานเนี่ยมันลดลงนะคะ จำนวนระดับพลังงานมันลดลงเนาะ ขนาดก็เลยเล็กลงนะคะ ดังนั้นตรงนี้เราจะสรุปได้เลยว่าขนาด ไอออนบวกนะคะ เล็กกว่า ขนาด อะตอมนะคะ ขนาดไอออนบวกเล็กกว่าขนาดอะตอมเพราะอะไร เพราะหนึ่งอย่างกรณีแรกคือจำนวน ส่วนใหญ่ทุกครั้งก็จะเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ เพราะ จำนวน ระดับพลังงานลดลงนะคะ เป็นเพราะจำนวนระดับพลังงานลดลง ต่อไป นะคะ ยังอยู่ที่ไอออนบวกนะคะ เราจะเปรียบเทียบขนาดของ ไอออนบวกกับ ไอออนบวกนะคะ เราจะเปรียบเทียบขนาดไอออนบวกกับไอออนบวก จะมีทั้งหมดสองลักษณะนะคะ อันที่หนึ่งอย่างเช่น โซเดียมหนึ่งบวก แมกนีเซียมสองบวก กับอลูมิเนียมสามบวก แบบนี้ กับตัวอย่างที่สองคือเป็นเหล็ก สมมติเหล็กประจุสองบวกกับเหล็กประจุสามบวกนะคะ อ่ะ เราจะดูไปทีละตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกโซเดียมหนึ่งบวกตรงนี้ เราก็จะจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นของไอออนเลยนะคะ จัดตอนแรกเป็นอะตอมเนี่ยมันจัดได้สองแปดหนึ่งเนาะ บวกหนึ่งก็เลยเหลือแค่สองแปด เอ็ม จี ก็เหมือนกันจัดได้สองแปดสองใช่ไหมคะ แมกนีเซียม แต่สองบวกก็สองหายไปเหมือนกัน อลูมิเนียมสามบวกก็สองแปดสาม แต่เมื่อเป็นบวกหายไปสามตัวก็เหลือแค่สองแปดใช่ไหมคะ เหลือสองแปด สองแปด เท่านี้นะคะ ดังนั้นจำนวนนะคะ จำนวนอิเล็กตรอนทำไมกัน จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากัน แต่โปรตอนต่างกันนะคะ แต่โปรตอนต่างกัน ดังนั้นเหมือนการพิจารณาขนาดอะตอมเลยค่ะ ก็คือถ้าโปรตอนมาก เป็นไงคะ ถ้าโปรตอนมาก หรือเลขอะตอมมาก ขนาดจะเล็กนะคะ ซึ่งการเป็นไอออนบวกเนี่ย เมื่อจำนวนโปรตอนเพิ่มขึ้นเนี่ย ค่าบวกตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะจำว่าบวกมากนะคะ ประจุที่บวกมีค่ามากเนี่ย ขนาดก็จะเล็กนะคะ ขนาดก็จะเล็ก อ่ะอย่างเช่น เอฟ อี สองบวกกับ เอฟ อี สามบวกตรงนี้ มันจะเล็กตอนได้เป็นสอง แปด อันนี้เหล็กนะคะ อยู่เป็นธาตุ transition สอง แปด เว้น สอง นะคะ สิบสอง ตรงนี้ สิบสี่ นี่ สอง แปด เว้น สิบสี่ สอง แต่นี่ สอง บวก เอาออกไป สอง ตัว เหลือเป็น สอง แปด สิบสี่ อันนี้ออกไป สาม ตัว เหลือ สอง แปด สิบสาม นะคะ คราวนี้จำนวนโปรตอนมันเท่ากัน เห็นไหมคะเด็กจำนวนโปรตอนมันเท่ากันเนาะ สิ่งที่ต่างกันคือจำนวนอิเล็กตรอน พิจารณาเหมือนกันค่ะ จำนวนโปรตอนมากกว่า ก็จะทำให้มีขนาดเล็ก เพราะอะไรคะ มันมีแรงดึงดูดมากนั่นเอง ขนาดก็จะเล็ก ดังนั้นเราก็ยังจำเหมือนเดิมได้ค่ะว่าบวกมากนะคะ บวกมากขนาดเล็กเนาะ อันนี้จบกันที่ไอออนบวกนะคะ ต่อไปอันที่สองนะคะ ไอออนลบ นะคะไอออนลบ ไอออนลบนี่เกิดจากการรับอิเล็กตรอน ไอออนบวกเกิดจากการให้อิเล็กตรอนเนาะอ่ะไอออนลบเนี่ยเดิมทีนะคะเมื่อเมื่อรับอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนมีประจุเป็นลบ ในอะตอมก็มีอิเล็กตรอนที่มีประจุเป็นลบแล้วนะคะ ดังนั้นเมื่อ เมื่อรับอิเล็กตรอนนะคะ อิเล็กตรอนจะ เกิดการ ผลักกันนะคะ ทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้น นะคะ ทำให้มี ขนาด ใหญ่ขึ้นเนาะเกิดการผลักกันนะคะทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เนาะ ดังนั้นนะคะถ้าเราเปรียบเทียบขนาดของไอออนลบนะ อย่างเช่น คลอรีนสิบเจ็ดกับ คลอไรด์ไอออนนะคะตรงนี้จะเรียงตอนได้เป็นสอง แปด เจ็ด นี่ได้เป็นอ๋อเอาใหม่เราขอไม่อธิบายด้วยอันนี้ดีกว่านะคะอันนี้รับอิเล็กตรอนเข้ามาแล้วเกิดการผลักกันมากขึ้นดังนั้น Cl ลบจะใหญ่กว่า Cl นะคะดังนั้นตรงนี้ดอกจันไว้เลยนะคะว่าขนาดไอออนลบใหญ่กว่าขนาดอะตอมนะคะ ขนาดไอออนลบใหญ่กว่า ขนาด อะตอม นะคะ ดังนั้นถ้าลบมากนะคะถ้าประจุลบมากอย่างเช่น โอ สอง ลบกับ F ลบอย่างนี้นะคะมันจะจัดเรียงตอนเหมือนกันเลยนะแต่ว่าจำนวนที่รับมาไม่เท่ากันอันนี้รับมาสองอิเล็กตรอนอันนี้รับมาหนึ่งอิเล็กตรอนดังนั้นถ้ารับมาสอง มันก็ต้องตีกันกว่าเดิมต้องผลักกันกว่าเดิมขนาดก็จะใหญ่นะคะดังนั้นจะจำอย่างว่าลบมากนะคะประจุลบมาก ประจุลบมากขนาด จะใหญ่นะคะ ประจุลบมากขนาดจะใหญ่ ดังนั้นถ้าเราสรุปเป็นตารางนะคะของขนาดไอออน ถ้าเราสรุปเป็นตารางของขนาดไอออน เราจะต้องแบ่งไอออนเป็นสองกลุ่มนะคะกลุ่มที่เป็นไอออนบวก ไอออนบวก นะคะกับอีกอันนึงคือไอออนลบ นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะบวกมากนะคะตรงนี้บวกน้อย ดังนั้นไอออนบวกตรงนี้ขนาดก็จะเล็ก เนาะขนาดก็จะใหญ่ ตรงนี้ก็จะใหญ่สุด ส่วนไอออนลบนะคะ ตรงนี้จะ บวกมากลบมาก เอาใหม่ ลบมาก ลบมากใหญ่มากนะคะ ลบมากใหญ่มากนะ ตรงนี้ลบมาก ตรงนี้ลบน้อย ดังนั้นตรงนี้ลบมากขนาดก็จะใหญ่ เนาะ ลบน้อยขนาดก็จะเล็ก เมื่อค่าเพิ่มขึ้นขนาดก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามนี้ นะคะ โอเค อันนี้ก็คือขนาดไอออนนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับขนาดไอออนเนาะ ถ้ามีคำถามก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ